นมหาทาน รู้จักกันว่าเป็นของเลิศ เป็นของมีมานาน เป็นของประพฤติสืบกันมาแต่โบราณ ไม่ถูกทอดทิ้งเลย ไม่เคยถูกทอดทิ้งในอดีต ไม่ถูกทอดทิ้งอยู่ในปัจจุบัน และจะไม่ถูกทอดทิ้งในอนาคต อันสมณพราหมณ์ผู้รู้ไม่คัดค้าน
ศีลห้ามหาทาน เมื่อเราได้ยิน พระสูตรนี้แล้ว เราจึงรู้ว่า อ๋อ ศีลห้าก็เป็นทาน เป็นมหาทานด้วย อ่า เป็น เป็น ความไม่มีไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท <coughs> การให้อภัย มีประมาณยิ่ง มีอานิสงส์ มหาศาลนี่คือศีลห้าที่เราไม่เคยได้รู้แล้ว เวลาเราสาธยาย สัจจายะ แล้วก็จดจำเอาไว้ นะ ศีลห้านี่คือมหาทาน ก็จึงท่านทั้งหลายในบัดนี้ อยู่ในศาลา ก็มากผู้มากคนด้วยกัน ลำดับต่อไปก็ เชิญเชิญเราท่านทั้งหลายอยู่ในสมาธิตั้งมั่นในการฟัง ที่จะกล่าวพระสูตรดังต่อไปนี้ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ธรรมที่ควรกำหนดรู้ ควรละ ควรทำให้เจริญ ควรทำให้แจ้ง ภิกษุทั้งหลาย ส่วนบุคคลเมื่อรู้ เมื่อเห็น จักษุตามความเป็นจริง เมื่อรู้ เมื่อเห็น รูปตามความเป็นจริง เมื่อรู้ เมื่อเห็นจักษุวิญญาณ ตามความเป็นจริง เมื่อรู้ เมื่อเห็นจักษุสัมผัส ตามความเป็นจริง เมื่อรู้ เมื่อเห็นเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะจักษุสัมผัส เป็นปัจจัย อันเป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม ไม่ใช่ทุกข์ ไม่ใช่สุขก็ตาม ตามความเป็นจริง เขาย่อมไม่กำหนัดในจักษุ ไม่กำหนัดในรูป ไม่กำหนัดในจักษุวิญญาณ ไม่กำหนัดในจักษุสัมผัส ไม่กำหนัดในเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม มิใช่ทุกข์ มิใช่สุขก็ตาม เมื่อบุคคลนั้นไม่กำหนัดแล้ว ไม่ติดพันแล้ว ไม่ลุ่มหลงแล้ว มีปกติเห็นโทษอยู่ อุปาทานขันธ์ห้าย่อมถึงซึ่งความไม่ก่อเกิดต่อไป และตัณหาอันเป็นเครื่องนำไปสู่ภพใหม่ อันประกอบด้วยความกำหนัด ด้วยอำนาจความเพลิน มีปกติเพลิดเพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆ เขาย่อมละเสียได้ ความกระวนกระวายแม้ทางกาย เขาย่อมละเสียได้ ความกระวนกระวายแม้ทางจิต เขาย่อมละเสียได้ ความแผดเผาแม้ทางกาย เขาย่อมละเสียได้ ความแผดเผาแม้ทางจิต เขาย่อมละเสียได้ ความเร่าร้อนแม้ทางกาย เขาย่อมละเสียได้ ความเร่าร้อนแม้ทางจิต เขาย่อมละเสียได้ บุคคลนั้นย่อมเสวยซึ่งความสุข อันเป็นไปทางกายด้วย ซึ่งความสุขอันเป็นไปทางจิตด้วย เมื่อบุคคลเป็นเช่นนั้นแล้ว ทิฏฐิของเขาย่อมเป็นสัมมาทิฏฐิ ความดำริของเขาย่อมเป็นสัมมาสังกัปปะ ความพยายามของเขาย่อมเป็นสัมมาวายามะ สติของเขาย่อมเป็นสัมมาสติ สมาธิเขาย่อมเป็นสัมมาสมาธิ ส่วนกายกรรม วจีกรรม และอาชีวะของเขาย่อมบริสุทธิ์อยู่ก่อนแล้วนั่นเทียว ด้วยอาการอย่างนี้เป็นอันว่า อริยอัฏฐังคิกมรรคของเขานั้น ย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ เมื่อเขาทำอริยอัฏฐังคิกมรรคให้เจริญอยู่ด้วยอาการเช่นนี้ สติปัฏฐานทั้งสี่ ย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ สัมมัปปธานสี่ ย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ อิทธิบาททั้งสี่ ย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ อินทรีย์ทั้งห้า ย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ พละทั้งห้า ย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ โพชฌงค์ทั้งเจ็ด ย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ ธรรมทั้ง ธรรมทั้งสองคือสมถะและวิปัสสนาของเขานั้น ย่อมเป็นธรรมเคียงคู่กันไป เขาชื่อว่า ย่อมกำหนดรู้ซึ่งธรรมทั้งหลายที่ควรกำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง ย่อมละด้วยปัญญาอันยิ่ง ซึ่งธรรมทั้งหลาย อันบุคคลพึงละด้วยปัญญาอันยิ่ง ย่อมทำให้เจริญด้วยปัญญาอันยิ่ง ซึ่งธรรมทั้งหลาย อันบุคคลพึงทำให้เจริญด้วยปัญญาอันยิ่ง ย่อมทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง ซึ่งธรรมทั้งหลาย อันบุคคลพึงทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง ภิกษุทั้งหลาย ก็ธรรมที่ควรกำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งเป็นอย่างไร กล่าวคือ อุปาทานขันธ์ทั้งห้า ได้แก่ อุปาทานขันธ์ห้าคือ รูป อุปาทานขันธ์ห้าคือเวทนา อุปาทานขันธ์ห้าคือสัญญา อุปาทานขันธ์ห้าคือสังขาร อุปาทานขันธ์ห้าคือวิญญาณ เหล่านี้ชื่อว่า ธรรมที่ควรกำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง ภิกษุทั้งหลาย ก็ธรรมที่ควรละด้วยปัญญาอันยิ่งเป็นอย่างไร กล่าวคือ อวิชชาและภวตัณหาเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมที่ควรละด้วยปัญญาอันยิ่ง ภิกษุทั้งหลาย ก็ธรรมที่ควรทำให้เจริญด้วยปัญญาอันยิ่งเป็นอย่างไร กล่าวคือ สมถะและวิปัสสนาเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมที่ควรเจริญด้วยปัญญาอันยิ่ง ภิกษุทั้งหลาย ก็ธรรมที่ควรทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเป็นอย่างไร กล่าวคือ วิชชาและวิมุตติ เหล่านี้ชื่อว่า ธรรมที่ควรทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง